สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องรัฐบาลไทยของยายนงงวดวันที่หนึ่ง ตุลาสองห้าหกแปด ปล่อยต่องวดเลยพี่น้องบ่มีกักเนาะพี่น้องเนาะ ของยายนงนั่นเข่าตัวเน้นเข่าตัวเด่นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเข่าสี่หกตรงๆตัวเน้นพร้อมเด้อ แต่ว่าลงไปแล้ว เอฟ ซี เพิ่นมีแต่ เอฟ ซี เพิ่นบ่ใครเบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นหลุดกายเพิ่นว่าเลข เลขก็บ่ได้หลายโตเด้ เลขก็เก้าคู่เก้าหางแล้วก็เพิ่นก็มีตัวเน้นให้อยู่เด้ พี่น้อง เลขล่างเลขล่างมันออกกัน ห้าแปดเนาะโอ้ยเสียดายของยายนงเพิ่นให้สี่แปด เลขสี่แปดมันออกยากมันมายากเนาะพี่น้องเนาะ มันมายาก
มันเป็นเขามันบ่ออกจากกระเป๋า
พี่น้องมาเบิ่ง เห็นบ่ของยายนง เข้าสี่หกตรงๆเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อมเด้พี่น้องเอ้ย เข้าตัวเน้นพร้อมนี่อันนี้สิให้เบิ่งลายมือของเราเลย ลงไปแล้วคนก็บ่ใครเบิ่ง บ่รู้ว่าเป็นอีหยังคือกันล่ะกับเซียนมันหน้า อันเซียนมันหน้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิให้เบิ่ง หรือว่า สายยาเป็นมันเซยโพดบ่พี่น้อง แต่ว่าก็เพิ่นก็ให้มา เพิ่นก็ให้มาสองปีสามปีละ หรือว่าซื้อเซยโพดบ่ มันต้องเอาเลขลับจากกทมบ่คนยังสิเบิ่ง เข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อมแม่เห็นบ่เซียนมันหน้าแม่ มึงดู เข้าตัวเน้นพร้อมแล้วเพิ่นก็ให้ล่างพร้อม เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง บัดสิว่าเลขออกแล้วมาวงกลมเอาบ่แม่นเด้ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง แต่ว่าก็แปลกก็เงิดอยู่ เลขเข้า เอฟ ซี เพิ่นบ่เบิ่งมึงได้ สิเปิดให้เบิ่ง แล้วก็มีเวลาให้เบิ่งพร้อม เซียนบ้านนา นี่เห็นบ่พี่น้อง มาเบิ่งคนเบิ่งล่ะ เพิ่นให้แรงเพิ่นให้ล่างแปดหามันออกหาแปดมันบ่เลขวิ่งกับเข้าแปดของเซียนบ้านนา หรือว่าซื้อมันเชยบ่แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาสามปีอยู่เด้ ล่ะแอดสิให้เบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่ ใช่ล่ะนี่แม่ เซียนบ้านนาเห็นบ่คนเบิ่งหกร้อยแม่พี่น้อง เห็นบ่คนเบิ่งหกร้อย สิบหกกันยาเห็นบ่ เห็นบ่เลขเพิ่นเข้าเข้าตัวเด่นเข้าตัวเด่นพร้อม แต่ว่าก็เงินอยู่ดิ ป่านของยายนงนั่นล่ะ ของยายนงกะคนกะเบิงพันกว่า เลขเข้าตัวเน้นพร้อมสี่หกตรงๆเห็นบ่ เลขวิ่งเพิ่นกระเด็นสี่กับเข่าสี่เห็นบ่ เออแปลกอยู่ดิ เลขเพิ่นก็บ่ได้หลายคู่หลายหาง ถ้า เอฟ ซี บ่เบิ่ง เงือด เอาใส่ละ งวดวันหนึ่งเพิ่นให้เด่นสี่ตัวเดียว หนึ่ง ลองเบิ่งยาย คนที่เบิ่งบ่ลงตองวดเลยหลังแล้วแล้วเนี่ย เด่น เอาเขียนวิ่งกับวิ่งเอา อันเดียวกันละวิ่งกับเด่นเพิ่น แต่ว่ายายนงเพิ่นเขียนแตะเด่นนะ เพิ่นสิเขียนแต่ว่าเลขเด่น อันนี้เขียนเลขวิ่งแล้วเอาคือเก่า เจ็ดพี่น้อง เจ็ดตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อบนล่างเด้อ เอาจังสีละพี่น้อง ปล่อยตองวัดยังสีละ จังบ่คือไผจังบ่คือไผคือ เพิ่นเฮ็ดคล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะกับเลขลาวเพิ่น เพิ่นก็มีเลขวินคือกัน ศูนย์ หนึ่ง สองเลขสอง สี่ ห้า เจ็ดมันคือหลายแท้ เก้า โอ้เลขวินมันคือหลายแท้ จักตัว พาเลขวินเจ็ดตัวเลขวินเจ็ดตัวตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เลขวินเพิ่นเจ็ดตัวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเด่นที่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เก้าสี่ เก้าห้า สองสี่ สองห้า สี่ห้า สี่หนึ่ง เพิ่นก็ให้เก้าคู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวินเอาอยู่นี่ล่ะนี่ เลขวินเพิ่นเจ็ดตัวนี่ ทีนี้มาเบิ่งตัวเน้นได้บัดนี้ เพิ่นก็เน้นให้สองคู่เน้นติดเจ็ดนี่พี่น้อง นี่ตัวเน้นของเพิ่นเห็นบ่ เจ็ดสี่เจ็ดห้าตัวเน้นของเพิ่น เลขบ่หลายคู่เด้อพี่น้องเด้อ เก้าคู่บนล่างไปกลับแต่ว่าเพิ่นก็เน้น นี่ งวดบนหนึ่งกับสี่หก เข้าตัวเน้นเด้อ ปล่อยก่อนหมู่ยังบ่คือไผยังบ่คือไผคือ อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาหนึ่งตุลา สองห้าหกแปดนี่ยายนง ปล่อยต่องวดเลย บนล่างเพิ่นให้เจ็ดเด่นเจ็ดตัวเดียว เลขวิน ศูนย์ หนึ่งสอง สี่ห้าเจ็ดเก้าเลขวิน เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ดห้าเก้าสี่เก้าห้าสองสี่สองห้า สี่ห้าสี่หนึ่งเพิ่นเน้นสี่เจ็ด เจ็ดสี่เพิ่นเน้นเจ็ดสี่เจ็ดห้า บนล่างไปกลับคือเก่าล่ะแต่ว่างวดมื้อนึงก็เข้าตรงๆอยู่ เข้าตรงเฮาก็ต้องกลับตัวไว้นำ นี่เบิ่งลายมือของเพิ่นนี่เพิ่นเน้นให้สองคู่สองหางนี่เห็นบ่ นี่ไทยได้อพี่น้องไทยได้อนี่ได้อไทย เบิ่งตะวันที่ก็รู้ล่ะ หนึ่งตุลานี่ เห็นบ่ มีสัญลักษณ์มีโลโก้พร้อมยายนงนี่ นี่ตัวเพิ่นเน้นให้ นี่ เจ็ดสี่เจ็ดห้านี่ตัวเพิ่นเน้น งวดที่แล้วก็เข้าตัวเน้นเด้อ เห็นบ่ เพิ่นเน้นให้ศูนย์หกกับอันสี่หกเห็นบ่ เลขวิ่งเพิ่นก็ให้เน้นสี่เห็นบ่ สี่ตัวเดียว นี่ เบิ่งเอานี่ อืม นี่ของแท้เด้อของแท้เด้อ เอาตามนั้นครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน ขอบคุณยายนงหลายๆครับผมเอาโชคมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม